ห้า ขั้นตอนการประกอบกังหันน้ำโซล่าเซลล์ เครื่องมือที่ต้องเตรียมเพิ่มเติมคือประแจ หกเหลี่ยม และไขควง ขั้นตอนแรก ประกอบโครงกังหันน้ำ อุปกรณ์สำหรับประกอบโครงกังหันน้ำมีทั้งหมด เจ็ด รายการได้แก่ ทุ่น โครงด้านหน้า เพลา โครงด้านหลัง มอเตอร์ กล่องอลูมิเนียม และชุดน็อตสำหรับประกอบ น็อตสั้น ยี่สิบ ตัว น็อตยาว แปด ตัว และสกรู ห้า ตัว แผงโซล่าเซลล์ แกนหมุน ใบพัด เริ่มประกอบส่วนด้านหน้าก่อน นำโครงด้านหน้าและเพลามาวางบนทุ่น จากนั้นวางมอเตอร์โดยสังเกตที่รหัสให้วางอยู่ฝั่งเดียวกัน คล้องโซ่ที่สเตอร์หน้ายึดน็อตให้เรียบร้อยค่ะ เริ่มประกอบโครงด้านหลังกันค่ะ หันโครงเสาให้รหัสอยู่ฝั่งเดียวกัน น็อตที่ใช้ยึดลูกปืนตุ๊กตาและโครงมอเตอร์จะเป็นน็อตตัวยาวนะคะ ทั้งหมด แปด จุดค่ะ และน็อตสั้นยึดตามจุดต่างๆอีก ยี่สิบ จุดค่ะ โดยใช้ประแจเบอร์ สิบเจ็ด ทั้งหมดเลยค่ะ วางกล่องอลูมิเนียมครอบที่ตัวมอเตอร์เพื่อป้องกันน้ำที่กระเด็นขึ้นมา ใช้ไขควงยึดด้วยสกรู ห้า จุดให้แน่นค่ะ ขั้นตอนที่สอง ประกอบแผงโซล่าเซลล์ สังเกตที่ฉลากด้านหลังแผงโซล่าเซลล์ หันด้านที่มีฉลากไว้ฝั่งเดียวกับมอเตอร์นะคะ ใช้หกเหลี่ยมขันน็อตยึดให้เรียบร้อยทั้งสี่มุม ขั้นตอนที่สาม ต่อสายไฟ ต่อสายของมอเตอร์เข้าในกล่อง จุดแรกต่อสายไฟตามภาพได้เลยค่ะ จุดที่สองให้ต่อสายไฟตามคู่สี โดยแบ่งเป็นสามสีตามภาพเลยค่ะ ขันน็อตให้เรียบร้อย นำสายไฟโซล่าเซลล์เสียบที่กล่องทั้งสองเส้น ขั้นตอนที่สี่ ประกอบใบพัดพลาสติกเข้ากับแกน ขั้นตอนนี้ให้สังเกตที่ใบพัดให้หงายขึ้นในลักษณะกวักน้ำขึ้น จากนั้นขันน็อตด้วยประแจเบอร์ สิบเจ็ด ให้พอตึงมือไม่แน่นจนเกินไป ขั้นตอนที่ห้า ประกอบแกนเข้ากับเพลาทั้งสองฝั่ง เมื่อเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ บริษัท โอ ที อินเตอร์เทรด รับให้คำปรึกษา สั่งผลิต เช่น เพิ่มจำนวนใบพัด ผลิตตามขนาดและแบบที่ต้องการ สามารถสั่งอะไหล่เปลี่ยนได้ทุกรายการหากมีการชำรุด ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ตามคอนแทคนี้เลยนะคะ One Stop Safety Solution ประหยัดปลอดภัยและความอุ่นใจ เลือก โอ ที อินเตอร์เทรด ดูแลคุณ